สวัสดีค่ะทุกคน และแล้วเราก็มาถึงจนได้นะคะที่ วัดวรเชษฐ์นะคะ คือ จริงๆแล้วเนี่ยคือกี้แบบผัดวันประกันพรุ่งนะคะหลายรอบ ว่าจะมาที่นี่ทีไรก็ไม่ได้มาสักทีจริงๆแล้วตรงนี้เป็นทางผ่านเราทุกวันเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะมาที่วัดเนี้ยคุณจะต้องเอ่อต้องเข้าไปในเมืองก่อนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเอารถส่วนตัวมาก็เอาเข้ามาจอดที่นี่ได้เลยนะคะตอนนี้กี้เพิ่งมาถึงเนี่ยสดๆร้อนๆเลยเพิ่งมาถึงนะคะยังไม่ได้เดินดูอะไรเลยยังไม่ได้คือเดี๋ยวต้องไปเดินดูเซอร์เวย์รอบๆก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่กำลังจะบอกว่าก็ เอ่อดูจาก สิ่งปลูกสร้างที่มีอยู่ในบริเวณวัดก็จะมีเจดีย์ข้างหลังเห็นไหมคะ มีเจดีย์ประธานข้างหลังเอ่อมีพระวิหารทางด้านนู้นนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ เอ่อเจดีย์ลายที่อยู่รอบๆเดี๋ยวดูบริเวณรอบๆไปสักหน่อยก่อนก็ได้นะคะแต่ว่าคือกี้ยังไม่รู้นะว่า ประวัติที่นี่สร้างเมื่อไหร่สร้างยังไงใครสร้างยังไม่รู้จริงๆแต่ที่เรามาที่นี่เป็นเพราะว่าเนื่องจากเราอ่ะเข้าไปที่วัดวรเชษฐารามข้างในเกาะเมืองกันมาหลายรอบแล้วนะคะแล้วเอ่อกี้ก็ได้บอกกับทุกคนไปว่า เอ่อในวัดวรเชษฐารามด้านในอ่ะ เขา มีข้อมูลนะคะในตอนหลังๆเนี่ยเขามีข้อมูลบอกว่าวัดวรเชษฐารามที่อยู่ข้างในเกาะเมืองเนี่ยเป็นวัดที่มีการ ถวายเพลิงพระศพสมเด็จพระนเรศวรแล้วก็บรรจุพระบรมอัฐิเอาไว้ที่นั่นนะคะซึ่งมันก็มีข้อมูลที่ค่อนข้างขัดแย้งกันอยู่นะคะเพราะว่ามันจะมีบางบางส่วนนะคะที่เขาบอกว่าวัดนี้ต่างหากหมายถึงวัดวรเชษฐ์ที่เรากำลังยืนอยู่ในตอนนี้นะคะเป็นวัดที่ จัดพิธีพระบรมศพถวายเพลิงพระศพสมเด็จพระนเรศวรที่นี่แล้วก็สร้างอนุสาวรีย์ บรรจุอัฐิที่นี่นะคะแต่ เดี๋ยวนะก่อนมาเนี่ยนะกี้ไปอ่านเจอข้อมูลของในเว็บไซต์มาเว็บหนึ่งนะคะซึ่ง คนนี้เขาเป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องวัดเขาเดินทางไปทั่ววัดในในประเทศเราแล้วมั้งจำชื่อไม่ได้นะคะขออภัยด้วยที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดชื่อนะคะคือถ้าเราพูดชื่อเขามันก็จะเป็นการให้เครดิตเขาด้วยแต่ว่าจำชื่อไม่ได้จริงๆเพราะว่าพอดีกำลังนั่งนั่งดูประวัติของวัดวรเชษฐ์อยู่นะคะก็เลยเอ๊ะเห็นเว็บของคนนี้เด้งขึ้นมานะคะก็เลยเอ้าเหรอเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันจะมีวัดวรเชษฐ์อีกวัดหนึ่งนะคะที่มีความเป็นไปได้สูงว่าอาจจะเป็นวัดนั้นก็ได้ที่ใช้เป็นพิธีประกอบพิธีพระศพแล้วก็บรรจุอัฐิของพระนเรศวรที่นั่นซึ่งจริงๆในอยุธยาเราเนี่ยมีวัดวรเชษฐ์ชื่อเดียวกันเนี่ยสามวัดนะคะ วัดตรงเนี้ยที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยคือวรเชษฐ์เฉยๆวรเชษฐ์วแหวนรอเรือสระเอชอช้างเอ่อบสอฤาษีสอฤาษีกลันใช่ไหมอ่าวรเชษฐ์วัดนี้ชื่อนี้ส่วนวรเชษฐ์ด้านในที่เราไปกันมาสองสามรอบแล้วนะคะวรเชษฐารามข้างในอ่ะก็ตรงตัวค่ะวรเชษฐารามส่วนอีกที่หนึ่งชื่อวรเชษฐ์เหมือนกันแต่ว่าเขาบอกว่าอยู่นอกเกาะเมืองอยุธยาออกไปไกลมากคือกี้ก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันไปตรงไหนนะคะ คือสามอันแล้วก็ไม่ไม่น่าจะได้ไปวัดนั้นหรอกนะเพราะว่ามันมันน่าจะไม่ได้อยู่ในในในแผนที่เราเดินทางนะคะแต่ว่าในส่วนของวัดวรเชษฐ์เนี้ยคือกี้มองตลอดเลยนะคะผ่านทีไรก็มองนะคะมองตลอดแล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งจะต้องได้เข้ามาที่นี่ก็อ่ะวันนี้เราก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเราก็ได้ได้เข้ามานะคะแต่เราจะบอกว่า <laughs> เดินมานะคะเดินมาจากตีนสะพานวัดกษัตริย์ตาจริงๆก็กะว่าเราอ่ะนั่งรถเอ่อรถสองแถวเล็กใช่ไหมคะเส้นที่เอ่อรถวัดไก่เตี้ยที่จะไปในส่วนของวัดชัยวัฒนารามแล้วก็จะนั่งพี่วินมอไซค์อ่ะมาที่วัดนี้โอ้โหไม่มีวินมอไซค์เลยสักคันเดียวนะคะก็เลยเดินมาเรื่อยๆนะคะตามสไตล์อย่างที่บอกว่าต้องออกกำลังกายนะคะให้ร่างกายมันอยู่ตัวไว้เพราะว่าเราเดินทางค่ะเราเดินทางเราต้องเดินบ่อยๆนะคะร่างกายมันจะได้อยู่ตัวก็เดินมาจากตรงนั้นมาตรงนี้ก็ไม่ไม่ไกลหรอกค่ะแต่เนื่องจากว่าด้วยอากาศที่มันร้อนไงคนก็อาจจะมองว่าอีนี่มึงเดินได้ไงวะเนี่ยอะไรเงี้ยอย่าซีเรียสคือกี้เดินเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะเป็นเรื่องธรรมดาก็เดี๋ยวขอเดินดูในบริเวณรอบๆสักหนึ่งรอบก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาบอกกับทุกคนว่าในบริเวณนี้มีอะไรบ้างนะคะแล้วยังไงก็ แต่ว่าเจดีย์ประธานที่นี่ใหญ่โตมโหฬารมากนะคะแล้วก็ ถึงจะเหลือแต่อิฐแล้วแต่ว่าไม่ได้มีคือเหมือนกับว่ามันไม่ได้พังทลายลงมานะ กี้ให้ดูแป๊บนึงนะ แล้วก็โบราณสถานที่นี่เขาก็ยังให้เดินขึ้นไปได้ยังไม่มีป้ายบอกว่าห้ามขึ้นนะขึ้นได้แต่ว่าบางจุดก็อาจจะไม่ได้ อ่ะเห็นไหมเขามีเขามีป้ายบอกมาให้ขึ้นพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะคะเห็นไหมอันนี้คือเจดีย์ประธานเห็นไหม เห็นป้ายแดงๆป่ะ อันนั้นอ่ะเขาบอกว่าห้ามขึ้นนะคะไม่ต้องห่วงหรอกเราไม่ขึ้นอยู่แล้วนะคะโอเค โอเคเดี๋ยวกี้ขอเดินดูทั่วๆก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงว่าวัดนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะโอเคค่ะ